สวัสดีครับวันนี้เป็นวันดีจะมีโอกาสเข้ามาเยี่ยมชม การเพาะเลี้ยงเห็ดถั่งเช่าพันธุ์สีทองเดี๋ยวเราจะไปเห็นห้องที่ทำการเพาะเลี้ยงเห็ด ว่าหน้าตาเป็นอย่างไรแล้วก็ จะรู้ในเรื่องของคุณสมบัติของเห็ดถั่งเช่านี้ เป็นอย่างไรเดี๋ยวเรา มาพบกับทางผู้ที่เพาะเลี้ยงณที่แห่งนี้เลยเดี๋ยวตามผมมาครับ สวัสดีครับ
โอ้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ครับ
วันนี้จะขออนุญาตเข้ามาเยี่ยมชมในห้อง
อ๋อยินดี
ที่เลี้ยงเพาะเห็ดหน่อย
ยินดีครับพี่
นะฮะอยากจะทราบถึงเรื่องของการเพาะเลี้ยงเห็ดว่าถั่งเช่าเนี่ยมันมี การ เป็นมาอย่างไงแล้วก็
มาจากกรุงเทพ
ใช่ครับผมมาจากกรุงเทพ
อ๋อได้ครับพี่ครับเชิญ
เดี๋ยวเชิญเข้าไป ชมข้างในห้องเลยนะครับ
เชิญ
ตามผมมาครับ
เป็นห้อง นิ่ง
ทั้งหมดในห้องนี้เนี่ย เป็นสายพันธุ์เดียว
ครับก็พัฒนามาจากสายพันธุ์ทิเบตนะครับ
โอ้
แต่ว่าเชื้อเนี่ยผมไม่ได้ทำเองเชื้อเหลวก็ สั่งมาจากฟาร์มที่กรุงเทพอะที่ปทุมธานี
คืออย่างน้อยเนี่ยผมไม่เคยเห็นอะไรอย่างนี้มาก่อนนะ
ครับ
ไม่เคยสัมผัสแต่วันนี้ เป็นวันที่โชคดีมากที่ได้มีโอกาสมาได้สัมผัสได้เห็นและ จะขอสอบถามนิดหนึ่งว่า
ครับผม
นี่เริ่มต้นในการที่จะมาทำตรงนี้เนี่ยด้วย มีอะไรที่เป็นจุด ผลักดัน
สุขภาพครับ
สุขภาพเป็นตัวหลักตั้งต้น
ใช่ผมป่วยบ่อยฮะผมป่วยบ่อยแต่ว่าก็ไม่ได้ถึงแม้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของ การเจ็บป่วยเรื่องของ ซินโดรม X หรือว่า metabolic syndrome แต่ว่าป่วยจากการผ่าตัดบ่อยๆแล้วมัน ก็มีพี่คนหนึ่งนะครับ เขาเอาถั่งเช่าให้กินก็กินก็เฮ้รู้สึกมันดี เราน่าจะ หาอะไรทำ เหมือนเขาบ้างหรือเป็นการรักษาหรือว่าเป็นการทานเชิงป้องกันนะครับก็เหมือนอาหารนะ
ทำไมเราต้องเข้ามาเพาะเลี้ยงในห้องที่มีอุณหภูมิประมาณนี้
มันเป็นการควบคุมปัจจัยสิ่งแวดล้อมครับเรื่องการ ติดเชื้อเพราะว่าช่วงบางช่วงมันก็ติดเชื้อง่าย เรื่องของสารปนเปื้อนที่มีอยู่ในอากาศต้องยอมรับว่าสารพวกอะโรเมติกสารพวกไฮโดรคาร์บอนหรือแม้แต่สารหนูที่มีอยู่แล้วทั่วไป ก็เลยเข้ามาในห้องที่ควบคุมปัจจัยสิ่งแวดล้อมทำให้ เขาเรียกว่าอะไรนะความปลอดภัยของผู้บริโภค
พูดง่ายๆว่าไม่ใช่เฉพาะควบคุมอุณหภูมิเกี่ยวกับเรื่องของ
เรื่องของความปลอดภัยของคนเพราะเหมือนกับว่าเห็ดเนี่ยมันกึ่งพืชกึ่งสัตว์อะครับมันไม่ได้เป็นพืชหรือว่าเป็นสัตว์
เพาะบ่ม
เพราะว่าเขาว่ากันว่าถ้าอยู่ในทิเบตก็หนาวเป็นหนอนร้อนเป็นหญ้าเนี่ย
ครับ
ดอกนี้ไม่ค่อยสวยเดี๋ยวนะผมจะให้พี่พจน์ชิมดู เนี่ย อันนี้
อันนี้ชิมได้เลย
ได้เลยครับ ทานเยอะก็เปลืองเฉย
ขออนุญาตเปิดหน้ากากชิมนิดนึง
ตัวนี้น่าจะเป็นข้าวไรเบอรี่ครับ
ชิม
ครับ
ดิบๆอย่างนี้เลยสดๆอย่างนี้เลย
ครับ ใช่ครับใช่ครับ เป็นไงครับ
มี รสชาติมีความหวานเล็กน้อยหลังจากที่ สัมผัสลิ้นแล้วนะฮะ ส่วนข้างล่างนี่คืออะไรครับ
อัน เป็นอาหารที่เราเตรียมให้สำหรับก่อนที่เราจะเกลี่ยเชื้อครับก่อนที่เราจะเอาแม่เชื้อมาลง ก็เป็น ส่วนผสมอันนี้ชุดนี้น่าจะเป็นเบอรี่ครับ
มันมีส่วน
มีเปปโตนมีข้าวไรเบอรี่มีมันฝรั่ง มี ฟัก ข้าวโพดอ่อนเนาะ ถั่วงอก แล้วก็มีผมใส่นมผงเด็กที่เป็นนมแพะด้วย
แล้ว มันเพื่อให้มีโปรตีน
ครับก็มียีสต์สกัดนะครับ นี่อะไรด้วยผมนึกไม่ออกก็ต้มเป็นน้ำซุปเสร็จก็ข้าวก็ประมาณผมใส่ข้าวประมาณ15กรัมถึง18กรัม แล้วก็เทน้ำลงไปก็ไปนึ่งฆ่าเชื้อครับ ก็ถ้าเตาแรงดันหม้อนึ่งแรงดันสูงก็นึ่งอยู่ที่45นาที ถ้าหม้อแรงดันต่ำก็นึ่ง3ชั่วโมง ก็เป็นการนึ่งข้าวสุก
ทีนี้เมื่อ ครบกำหนด ระยะเวลาที่เรา เพาะเลี้ยงเสร็จแล้วเนี่ยพอเติบโตเต็มที่แล้วเนี่ย เราจะนำไปทำยังไงต่อเพื่อให้
ไปอบแห้งด้วยเตาอบลมร้อนหรือโอเว่นนะครับ ที่อุณหภูมิไม่เกิน60องศาอบอยู่ที่ผมอบอยู่ประมาณ12ชั่วโมง
12 ชั่วโมง
หลังจากผึ่งลมแล้วคืนหนึ่ง
อบแล้วสกัดอบแล้วขึ้นมาเนี่ยทำเป็นแคปซูลก็ดีหรือจะทำ
ครับ
เป็นชง
ครับ
เหมือนชา
ครับ
อันนี้คุณประโยชน์ของถั่งเช่าตัวนี้
ใน
กับตลาดที่มีความต้องการเช่นเรื่องสุขภาพเนี่ย มีผลตอบรับสูงนะครับเนี่ย
ตอนนี้ตลาดผมยังไม่ได้ทำตลาดมา แบบเป็นภาพกว้างนะครับเป็นเฉพาะตอนนี้ผมเป็น niche market อยู่
อ๋อ
ผมเพิ่งทำมาปีเดียว ปีเดียวก็เหมือนเป็นการทดลองทำหลายๆ condition
อืม
มีการทดลองแบบ เสียบ้างได้บ้างนะครับเพราะว่า เราอยากรู้ ถ้าทำเนี่ยในตลาดยังต้องการเยอะเพราะอะไรเพราะว่าการรักษาเชิงป้องกันหรือการย้อนกระบวนการรักษาแล้วแต่จะเรียกนะครับบางคนก็ คนเจ็บคนป่วยเดี๋ยวนี้เบาหวานความดันนี่คือมาเป็นคณะเลยมะเร็งเงี้ยพวกนี้ก็จะช่วยได้บ้างในระดับหนึ่งนะครับถ้าในเชิงป้องกัน แต่ถ้า โทษในเชิงป้องกันใช้ช่วยได้ในระดับที่ดีครับโทษส่วนถ้าเป็น ป่วยแล้วอย่างนี้ก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งอย่างเช่นคนทำคีโม ก็จะทำให้ ทนต่อสารเคมีได้นะครับกับผู้ป่วยเป็นมะเร็ง
อันนี้มีคำถามนิดนึงว่าทำไมเราต้องเลี้ยงในหลอดในโหลแก้วแล้วก็ปิดฝาแล้วก็มีสติกเกอร์ซีลปิดอยู่ด้านบนนี้
สติ๊กเกอร์นี้ให้ออกซิเจนเข้าได้ครับ และป้องกันเชื้อโรคพวกเชื้อราพวกไวรัสที่จะเข้ามาเป็นศัตรูครับ
อืม
ส่วนขวดแก้วก็ไม่มีอะไรครับเพราะว่า ภาชนะคือต้องสะอาดเท่านั้นเอง
อืม
คือถ้าเราเลี้ยงในธรรมชาติมันโอกาสที่จะมาเป็นเห็ดหรือมันตายก่อนหรือติดเชื้อก่อนเพราะช่วงมันอ่อนๆนี่ถ้ามีอย่างเช่นราเขียวราดำขึ้นมามันก็กินหมดครับมันก็
อืมก็ใช้ไม่ได้
ใช่ครับใช้ไม่ได้ครับ
อืมเอางั้นการเพาะเลี้ยง เห็ดถั่งเช่านี่ก็มี
รายละเอียดเรื่องความสะอาดนะครับถ้าเราทำ สะอาด คือผมใช้คำว่าอย่างนี้เนาะเพราะว่า ถ้าเลี้ยงในธรรมชาติ บางพื้นที่ในประเทศที่เขาอากาศเย็นเขาก็ได้ในระดับหนึ่งครับแต่ที่ทั้งนี้ทั้งนั้นที่เราว่าต้องทำไมต้องเพาะในอย่างนี้เพราะว่า
ใช่ไหมฮะ
สารเคมีต่างๆในชั้นบรรยากาศหรือในอากาศบ้านเรา มันเยอะครับคือทุกขั้นตอนนะฮะอย่างเช่นใส่ข้าวที่พอเหมาะใส่อาหารเห็ดหรือน้ำซุปที่พอเหมาะ เชื้อเห็ดแข็งแรงดีหรือสายพันธุ์บริสุทธิ์อยู่ไม่ได้ต่อเชื้อมาเรื่อยๆจนกลายพันธุ์มันก็ โอกาสเติบโตความเย็นความชื้นนะครับอุณหภูมิก็ เฉลี่ยตั้งแต่10 15ถึง23องศาครับ
อืม
คือช่วงบางช่วงก็ปรับต่ำลงมาครับ
อันนี้สังเกตดูจากตรงนี้มีผ้าคลุม ไว้เพื่ออะไรฮะ
ตัวนี้ไม่ให้เจอแสงฮะเป็นเห็ดที่เราเพาะใหม่ครับ ช่วงหลังจากเขี่ยเชื้อ 14 วันนะครับเราจะคลุมผ้าไว้โทษนะครับ ผ้าคลุมไว้ครับ
อ๋อนี่การเริ่มต้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ไม่ให้โดนแสง เราพอครบ 14 วันเราก็เปิดกระตุ้นให้มันงอกครับก็สัก 7 วันนะครับให้แสง 12 ชั่วโมงหรือ 14 ชั่วโมงต่อวัน
อืมครับ อืม เสร็จแล้วหลังจากเราสังเกต14วันครบเวลา14วันเนี่ย
ครับผม
มันจะเป็นยังไงฮะสภาพลักษณะ
มันก็จะค่อยๆแทงตุ่มครับ
แบบลักษณะ
นี้ฮะตัวนี้
อ๋อ
มันจะค่อยๆมันจะมีค่อยๆขึ้นนะ
อืมฉะนั้นการเพาะเลี้ยง60วันเนี่ย
เส้นใยมันเดินหมดแล้วครับ
เริ่มนับจากวัน
นับตั้งแต่วันเขี่ยเชื้อครับ
อ๋อ
วันเอาเชื้อแม่เชื้อมาใส่
อืม ก็ ตอนนี้ทำความเข้าใจว่าการเพาะเลี้ยงเห็ดเนี่ยใช้เวลา ประมาณ60วันเท่านี้ครับ ด้านนี้
อันนี้ ที่ต้นอะไรนะ
อืมสวยนะฮะ
อันนี้ก็ ชิมดูได้
อืมคือทั้งหมดในห้องเนี่ยคืออายุเท่ากันหมด
ครับแต่ว่า ที่เท่ากันครับ ประมาณ 1,800 ขวดบ้างนี่ครับอันนี้ลองชิมดูครับ
ขออนุญาตกิน
หวานก็ได้นะ ต้นใหญ่อยู่
อืม ลักษณะต้นที่เป็น เป็นช่อเป็นแท่งอวบขนาดนี้กับเป็นเส้นเล็กๆอย่างเงี้ย ต่างกันยังไงครับ
ต่างกันที่ผู้พัฒนาสายพันธุ์นะครับ คน นักวิทยาศาสตร์ที่เอามาพัฒนา คือมันก็จะมีไทป์ของมันอยู่ครับ
แต่ว่าไม่แต่แบ่งแยกกับเรื่องของคุณสมบัติแล้วก็
ความเป็นยาหรือไม่สารทางยาหรือไอสาร คอไดซิตินหรืออะดีโนซีนเนี่ยไม่ได้ต่างมากครับ สวย บางทีบางท่านเอาไปดองเหล้าไงเขาก็ต้องเลือกอย่างเงี้ย นะแต่ถ้านี้ไปอบ คนที่กินอบแห้งบางทีคนกิน บางคนนะครับเพื่อนผมเป็นกินเป็น snack นี่เขาก็อยากกินต้นใหญ่ๆนะครับ เขาเคี้ยวเคี้ยวเล่นนะ
ก็สรุปแล้วว่าเราต้อง ให้ห้องนี้มีอุณหภูมิที่
พอเหมาะ
พอเหมาะพอควรตลอดเวลา
ความชื้นก็อยู่ที่ สัก8 90 80ขึ้นนะครับถ้าช่วงนี้นะฮะมันกำลังจะโตมันต้องการความชื้นเยอะ
อุณหภูมิให้เหมาะ
ความเย็นก็สัก23มันก็ไม่
ตัวการเพาะเห็ดถั่งเช่าเนี่ยตั้งแต่เริ่มเพาะเนี่ยจน อยู่ในห้องอุณหภูมิเนี่ย จนมันเติบโตในครบกำหนด60วัน
ครับพี่
คอสของการดูแลตรงนี้เนี่ยเนสท์รี่ตรงนี้เนี่ยกับ การที่เรา เก็บเอาไป อบใช่ไหมครับ
ครับอบแห้งจนถึงผู้บริโภค ผมว่าคุ้มอยู่นะครับ ในแง่ของการทำตลาด เพราะว่าในตลาด มันยังเติบโตได้อยู่ครับไม่ว่าใน จีนในเวียดนามผมเองส่งเวียดนาม แต่ว่าไม่ได้ส่งเยอะนะครับเป็นการทดลองส่งทั้งแบบแปรรูปไปแล้ว ทั้งแบบเห็ดแห้งนะครับก็ได้รับการตอบรับที่ดีครับ
อะไรทำให้เกิดความน่าเชื่อถือว่าสิ่งนี้ที่เราทำแล้วก็เป็นผล
การสื่อสารการตลาดครับพี่ คืออย่างสมมุติเราทำมันก็จะมีกลุ่มไลน์กลุ่มเพื่อนฝูงในโซเชียลมีเดียก็บอกเขาว่าเอ้ย ตอนนี้ผมทำเนี่ยผมใช้ข้าวจากตรงนี้ตรงนี้แหล่งที่น่าเชื่อถือมีใบ cer ไหมอย่างนี้ก็เขาก็จะรู้กันว่าเอ้ยคนนี้ทำแล้วสะอาดนะอย่างเงี้ย ตัวเราเองก็เป็นแบรนด์นะฮะแต่ว่าพอทำไประยะหนึ่งถ้าเราจะสื่อสารตลาดให้กว้างกว่านี้ก็ต้องทำในเรื่องของการทำให้มันเป็นรูปธรรมหมายถึงว่าคนดื่มแล้วแต่คนกินแล้วตอบรับดีแล้วแปลว่ามีการคอมเมนต์อะไรในโซเชียลมีเดียซึ่งผมไม่ได้ทำนะ อันนั้นคือเป็นอีกแบบหนึ่ง แต่ผมทำเหมือน marketing ผมเหมือน reactive ไม่ได้ proactive เพราะว่ามันขายมันไม่พอขายมันไม่พอ มันยังผลิตได้น้อยไป
ก็คือเรียกว่า niche product
ครับ niche product niche market
niche market
ทางเวียดนามเหนือเนี่ยเขาจะสั่งเป็นอบแห้งครับถ้าทางเวียดนามใต้เป็นแคปซูล ก็ต้นทุนก็สูงเอาเรื่องแต่ถ้าทำเยอะนั้นต้นทุนมันก็จะลดลงมาเอง
แต่ถ้าดูแลเอาใจใส่ดีทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ตอบแทน
แต่มันง่ายตรงที่ว่าเราทำคนเดียวก็ได้ทำสองคนก็ได้ เหมาะสำหรับคนที่ชอบอยู่คนเดียวเหมือนผม ถ้าเรามีเวลาเราสนใจเรื่องสุขภาพก็ทำเป็นอาชีพเสริมเหลือก็ขาย หรือทำเป็นเชิง ธุรกิจก็ทำขยายใหญ่ก็ได้ เพราะว่าผมเห็นอย่างงานในอย่างในเมืองไลโจวนะครับนครไลโจวในเวียดนามเหนือเขาก็ทำส่งขายทำเยอะมากเขาก็ผลิตมา หรือในดาลัดเนี่ยเขาก็ส่งต่างประเทศจังหวัดนั้นส่งเยอะ
ครับ
ก็ พวกทำเป็นธุรกิจเลยเนี่ยในเวียดนามจะเยอะกว่าเราด้วยซ้ำครับ บ้านเราก็หลายหลายหลายท่านนะครับบางคนความจุถึงหลายหมื่นขวดก็มีครับ อันนี้ปัจจัยเสี่ยงก็คือจะเจอเชื้อโรคเจอเชื้อราเจออะไรปลอมปนเปื้อน อันนี้ในส่วนของเพื่อนทางเวียดนามใต้เขา สุภาพสตรีเขาจะนิยม
นี่คือสกัดเป็นทำเป็นแคปซูลเรียบร้อยแล้วเป็นบรรจุภัณฑ์ที่
สั่ง ครับ ก็มีเสริมใส่ตัวอื่นบ้างนะ
อืม
มีคอลลาเจนจากปลาทะเลน้ำลึกแล้วก็มี
อืม
วิตามินซีใส่เข้าไปก็วิตามินซีมันช่วยในการดูดซึมครับ
อืม ครับ
บางคนมันก็ถ้าดูดซึมเองหรือว่าถั่งเช่า100%อาจจะดูดซึมยากหน่อย
ในขวดนี้ มีจำนวนแคปซูล
60แคปซูลครับพี่
60 แคปซูลอันนี้ถือว่ามีส่วนผสมที่ค่อนข้างเข้มข้นไหม
เข้มข้นครับ
เข้มข้นนะ
เข้มข้น
ก็มีหลาย product ที่ทำเป็นอาหารเสริมแล้วก็มีส่วนผสมของถั่งเช่าเนี่ย
ครับ
มันมีอัตราส่วนที่น่าจะไม่
น้อยไปน้อยไปหน่อย
น้อยไปใช่ครับ
ก็แล้วแต่ใครเป็นผู้ผลิตนะเพราะบางคนเขาก็อาศัยว่าชื่อเสียงที่เขามีอยู่แล้วเป็นต้นทุนในตลาดในสังคมขายท้องเสีย
อัน นี้คือ ถั่งเช่าที่เราเพาะเลี้ยงจนเติบโตขึ้นมาในระดับ
55 วันครับ
55 วันตรงนี้คือเราสกัด ทำเป็นแคปซูลเรียบร้อยแล้ว ทั้งหมดทั้งมวลพอใจในสิ่งที่ได้ทำในวันนี้ไหมครับ ตอนนี้
ยังครับยังครับ มันต้องเติบโตกว่านี้เป้าหมายไม่ใช่อย่างนี้เป้าหมายต้องมากกว่านี้อีก 2-3 เท่า
นั้นมีสิ่งที่ เราอยากจะนำเสนอที่เราอยากจะรู้หรือว่าอยากจะเรียน เราจะมีโอกาสต่อไป
นำเสนอนี่ผมเห็นคนไทยป่วยกันเยอะอย่างน้อยๆเนี่ยโรคเกี่ยวกับ metabolic syndrome หรือโรคระบบเผาผลาญพัง
อืม
สมมุติว่ามีการคัดกรองในรพสตเนี่ยผมเห็นว่าครึ่งหนึ่งเลยครับเป็นเบาหวานมั่งเป็นความดันมั่ง เป็น เนื้องอกมั่งนะครับหรือเป็น พังผืดใน ว่าไปทีโทษตาม ของ พังผืดมดลูกมั่งอะไรซึ่งอันนี้มันเกิดจากอาหารนะครับแต่ถ้าท่านทานอาหารดีอยู่แล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้มันก็ช่วยได้แต่ถ้าถั่งเช่าเองถ้าสำหรับผมทานเป็นเชิงป้องกันเพราะผมก็ไม่ได้มีโรคอะไรนอกจากอุบัติเหตุ
คือเราจะรู้ว่าเราเป็นอะไรหรือไม่เป็นอะไรเรา ทานถั่งเช่าเนี่ย
อ๋อได้ฮะไม่ที่ไม่ได้เป็นอะไรอย่างเงี้ยเราสุขภาพเราดีเราเป็นนักกีฬาแล้วก็เหมาะกับนักกีฬาที่ต้อง
เพื่อป้องกันไว้ก่อน
ออกกำลังกายหนักๆผมปกติผมเล่นกอล์ฟนะครับก็ ช่วยเรื่องของการเหนื่อยล้านี่ลดลงไปเยอะเลย
งั้น โอกาสนี้ ก็ขอบคุณ
ครับ
สำหรับในข้อมูลในเชิงเบื้องต้นแต่ในเชิงลึกแล้วก็โอกาสต่อไปนี่ผมขอโอกาสเข้ามา
ครับ ครับ ได้เลยฮะยินดีครับเพราะว่าไม่มีค่าใช้จ่ายครับมาศึกษาร่วมกันได้มาแชร์กันได้
เรียนรู้ อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับเพราะว่า
ครับคุณ
ครับ
ผู้หมอขอบคุณมากครับ
ครับครับพี่พจน์มาแล้วพี่พจน์เลือกเอาอันหนึ่ง อันไหนก็ได้ที่มันหนาๆเดี๋ยวผมจะดองเหล้าให้เป็นของฝากดีไหมฮะ
เลือกขวดนี้แล้วกันที่
เอา ทำไมเลือกง่ายจังที่ดูดีๆเผื่อตัวอื่นสวยๆพี่ดูดีนะคือถ้าเทเหล้าใส่แล้ว มันจะคว่ำแล้วมันจะสวยอะครับ
อ๋อก็ต้องเลือก
พี่เลือกได้เลยอันไหนก็ได้ครับ เอาที่พี่ชอบอะ คือถ้ามันถี่ๆมันจะสวย ก็เผื่อตัวนี้สวยกว่าไหมแล้วแต่พี่นะ
คือเลือกช่อที่มันไม่สูงมากนะ
อ๋อเอาเยอะๆใช่ไหมถี่ๆนะพี่
ครับ นี่เลยครับ
เออโอเคเดี๋ยวอันนี้ผมเดี๋ยวผมเอาใส่เหล้าครับดองไว้ให้
เดี๋ยว ดองเหล้า